มีขอโทษนะครับ โอเคมาเล่นกันเลยนะครับ ฮ่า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  โอเคนะครับ เย็ด นะครับ ว้าว เฮ้ยโมโห โอ้ย เอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรกัน โอ้ยอย่ามาต่อเลย โอ้ย ไปไหนเลย เฮ้ยเฮ้ยคุณรู้เรื่องอะไรรู้อะไร โอ้ ไม่เป็นไร เซม จุก เฮ้ยเฮ้ยได้มาฆ่าลูกเพ่แล้วเว้ยฆ่าไม่ได้เรียบร้อย แต่มัวนะครับโอเคก็ได้อย่างเงี้ย ก็เก็บตังค์ อืม อืมอืมไม่ได้โง่ อืมอืม อืม เชง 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 อืมอืม อืม แจงแจงแจง อืม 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 โอเคนะครับเดินไปต่อเลยนะครับ อืมอืมอืมซามูไร โยนักซามูไร พระเจ้า ผมก็ต้องมีลูกน้องอีกเนี่ย อ๋อเครื่องรางแห่งดนตรี หัวใบพัด โอ้โคตรอัจฉริยะหมุนไปไหนหมุนไปไหนหมุนโอ้โหเมืองลอยฟ้า โคตรขั้นเทพเมืองลอยฟ้า อยากตก ไม่ได้ อืม อืม เป็นนี้ก็เล่นง่ายๆเดินไปเดินมาแล้วก็ เฮ้ย งง ตัวต้องมีตัวอะไร จะไปทางนี้แฟงแวง อืม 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 งงงง ยืด โอ้มือไฟฟ้าโคตรอัจฉริยะเลยสมัยนี้มันโคตรอัจฉริยะเลยว่ะ โอ้โห อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมอืมอืม เอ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  What the hell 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 how how hell hell ชาโก้ ชาโก้ ชาโก้ชาโก้ชาโก้เชง ชาโก้เย่ชาโก้เย่ชาโก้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  โชชิงโช โชชิงโช โชคชิงโชค อืม มันกง อืมอืมอืม อืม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  งอให้มันสะใจโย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  โยโยโยเฮโย เฮโย เฮโย เรโตโมเร จอน จอนจอนเทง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  อืม อืม วัด ยาก SAMURAI21สู้แฟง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  อื ครับ โอ้ยโอ้โหเปลี่ยนสมอง โหตัดกันอย่างนี้เลย หนอนนั่นโดนไม่ได้ แมง เคยผมคิดออกว่าดันตรงนี้ เดี๋ยวแขนหลุดแทน ไม่โดน โดนไปเต็มๆ นี่หัวหลุด จ้า ตัวนี้ก็ป้องกัน เตโฮโฮโฮ เชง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 หลิงเจียม เอาต่ออาโย เงเง มักเงเงเง เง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  เง เงเงเง ตัวนี้ แวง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  เฮ้ย โอเคนะคะชนะแล้ว โอเคกลับมากันเลย เฮ้ยไม่เกิดมันสร้างของเราหมดแล้ว แล้วก็ชิจิโร่กู ฉันจะฆ่านายเลย เราจะไม่ยอมหน้า ท่าน แต่ฉันก็ไม่ยอม แต่ฉันจะยอมยังไงอะ ว้าฮ่าฮ่าทำไมอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่านายเจอดีแน่ เฮ้ยนั่น เจ้าหัวแมงนอนแล้ว วกัสโท โยฮิโย เชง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  อืม อืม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  อืม อยากไปทะเลมากอืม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  อืม โคตร slow อะ slow แล้วก็แม่งโคตรสนุกอ่ะอืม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  อืม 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 คุณธนูนั่นไง อืม อืมจอเจเจจอ จืดอืมอืม เออ เออ อืมอืมอืมพอดีเลย อืมปึ๊บ อืม เน็ต ปังพร้อมแล้วครับ ขอบคุณมากไอ้เครื่องเวน เชงเชง อะไรเล่นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว จ้า เอง อะไรวะ อืมอืม ชิง โอ้ย โอ้ย เกิดเสียง แหง โอโตะ ชิง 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 เจอ โอ้โห กับดักครับ โอ้ หล่อเฟี้ยว โอ้ หล่อเฟี้ยว เมื่อไหร่จะแคสเกมต่อ ปะ ถามแบบนี้ เขาถามว่าลงเกมต่อ โอ้ มันจะไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ จะไม่ได้นะครับ ไอ้บูม ไอ้บูมแมลงไทยแลนด์ บูม พอเขา ไม่ใช่ท่านผู้ชม ผม ไอ้บูม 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 ตายอยู่แล้ว อ๋อ เลือดก็ไม่เพิ่ม อะไร โอ้โห ตายแล้ว โอเคครับ จบเพียงแค่นี้ครับ นิดหน่อย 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 นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ บ๊าย